สวัสดีครับวันนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องแท่งเทียนตัว N หรือการอ่านกราฟแท่งเทียนแบบตัว N หรือจำง่ายๆคือ netflix นะครับจากที่เราติดซีรีส์ netflix อะไรเงี้ยครับกราฟก็บอกได้ว่าเฮ้ยถ้าราคามันจะไปต่อมันต้องสะท้อนเป็นตัว N อย่างไรนะครับอ่ะเริ่มต้นเลยแล้วกันเนาะอย่างแรกเลยคือ 1 เราต้องดูแนวโน้มของกราฟนะครับว่าตอนนี้เป็นเทรนอะไรเทรนแนวโน้มขาขึ้นและมีการย่อเห็นไหมครับอันนี้คือ low อันนี้คือมีโอกาสที่จะขึ้นสิ่งที่น่าสนใจคือช่วงราคาที่ใกล้ๆแถวบริเวณนี้สิ่งที่เราจะสนใจคือต้องเห็นแท่งเทียนที่มีการเบรกนะครับคำว่าแท่งเทียนที่มีการเบรกคืออะไรเบรกราคาก่อนหน้าอย่างตัวอย่างเช่นแบบนี้เห็นไหมครับแท่งที่เราสนใจซึ่งมีสอนในห้องเมื่อในห้องเรียนคลาสออฟไลน์ไปแล้วเนาะแท่งเทียนใหญ่ยาวอย่างเงี้ยครับน่าสนใจแต่ไม่ใช่เป็นจุดที่เข้าที่ดีเราควรที่จะรอเบรกตัวนี้จะเรียกว่า CHoCH ก็ได้หรือจะเรียกว่า BOS ก็ได้นะครับเพราะว่าบางคนมองว่าไอ้นี่คือ break CHoCH แล้วนี่จะเป็น BOS นะไม่ได้ยังไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นสนใจตรงนี้ก่อนครับว่าเมื่อเราเห็นการเบรกแท่งเทียนของแท่งใหญ่ๆหนาๆใหญ่ๆปุ๊บจังหวะสิ่งที่เราต้องทำคือรอนับ1นับ2นับ3นับ4พอวันที่5มี pin bar เล็กๆวันที่6อยู่แถวแท่งนี้อันนี้เรียกว่าแท่งอะไรครับแท่ง trigger ตรงนี้นะแท่ง trigger trigger คือเฮ้ยมีสัญญาณละแล้วความโหดร้ายของมันคือดูถ้าเราเห็นแท่งใหญ่ๆหนาๆยาวๆ low กับ low มันไปแทบจะไปแตะ 100% เลยครับแตะปึ้งใครวาง stop loss ไม่ดีไม่เผื่อไว้ก็มีโอกาสโดนแท่งนี้ก็จะลงมาปุ๊บและแท่งถัดไปคือแท่งนี้ครับคือแท่ง confirm หลังจากนั้นเขาก็ shoot มา break อะไรอันนี้ break BOS แน่ๆนะครับนี่คือ BOS ใหม่เพราะฉะนั้นวันนี้ปัจจุบันคืออยู่แท่นี้คุณต้องรีบเข้าซื้อไหมไม่นะบอกว่าไม่ควรนะครับราคาที่ซื้อตามแท่งเทียนโดยที่ไม่ได้ดูรายละเอียดมากเนาะควรจะซื้อแถวบริเวณ1 2 4 300หรือ1 2 3 800หรือ1 2 3 3 8 1 2 3 350และหลุดอะไรครับหลุดโลนี้ครับตัวนี้ต้องเป็น stop loss แล้ว ถ้าราคาหลุดไปออกมาดูก่อน ราคาสามารถซื้อได้ถามแท่งนี้ แท่งที่สวย และได้ต้นทุนดีๆ ก็น่าจะเป็นแท่งนี้ เพราะราคาจะไปต่อ แต่ถ้าเกิดโดดเข้าไปเลยนะก็ไม่แนะนำนะครับ อันนี้คือใน time frame day ลองย่อไปอยู่ใน time frame 4 ชั่วโมง และเราคิดว่าเราจะใช้เครื่องมืออะไร ถ้าเราจะ buy เราต้องมองหาแท่งสี ตรงบริเวณนี้นะครับ มันเป็นเขียวมา 3 แท่งใหญ่ ๆ เลย เพราะฉะนั้นถ้าเราตีกรอบ SMC ที่เราเรียนรู้กันนะครับ กรอบที่ใกล้ที่สุดคือตัวนี้บริเวณนี้ ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นมันใกล้กับ stop loss มากเลย ตรงนี้ก็อาจจะยังไม่ใช่จุดเข้าที่สวย เรามาดู1ชั่วโมงซิ1ชั่วโมง มีแท่งบริเวณนี้ครับ ที่เป็นจุดเข้าที่เป็นไปได้นะแล้วมันมีโอกาสไปแล้วไม่รอเลยไหมดู4ชั่วโมงครับ เรื่อง F อีกเรื่องหนึ่งที่ควรเรียนรู้นะครับ คือเรื่อง fair value gap fair value gap คือเอา low เอา high ของแท่งแรกไปสัมผัสกับตรงนี้ เพราะฉะนั้นราคายังไงแท่งเทียนนี้ไปไม่ไกลครับ ยังไงเขาต้องมาสัมผัสแถวบริเวณนี้ เพราะฉะนั้น 2 ราคานี้เป็นราคาที่รอเข้าแท่งนี้เอาออกครับ 2 ราคานี้กรอบบนกรอบล่างหรือแถวบริเวณตรงกลาง อันนี้ไปวางแผนเข้านะครับ แต่ stop loss ก็ควรจะอยู่ตรง low นี้ที่เรากำหนดไว้นะครับ อันนี้ก็ไกลไป อันนี้คือวิธีการเข้าทำหรือจริงๆแล้ว ตัวนี้ครับมันสวยไปละ สวยคือแท่งนี้มันทำสวยไปละ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราถ้าเราไม่มีของหรือขายไปแล้ว take off ไปแล้ว take ไปแล้ว take กำไรไปแล้วก็มารอดักซื้อแถวบริเวณนี้ครับ โอเค ขอบคุณมากครับ แล้วลองดู เดี๋ยวจะหาตัวอย่างเคสของราคาอื่นๆให้อีกทีนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ